ต่อสู้กับคนร้ายที่บุกเข้าไปในบ้านเราหรือแอบปีนเข้าบ้านเราแบบไหนถึงจะได้เปรียบไม่ติดคุกก็เจอข่าวช่วงนี้นะฮะว่ามีการต่อสู้กับคนร้ายที่บุกเข้าไปในบ้านแล้วคนร้ายตายมีการถูกจับดำเนินคดีกันก็มีโทรสอบถามพี่อานนท์เข้ามาว่าพี่บ้านเรานะคนร้ายปีนเข้าไปในบ้านจะไปทำร้ายเราและเราป้องกันหรือเราต่อสู้คนร้ายคนร้ายตายแบบไหนเราถึงจะได้เปรียบพี่แบบไหนถึงจะไม่ติดคุกเรามีสิทธิ์ทำได้ขนาดไหนพี่เราถึงจะปลอดภัยไม่ต้องถูกแจ้งข้อหา ในส่วนของการดำเนินการนะฮะโดยปกติเมื่อมีการต่อสู้และมีการตายเกิดขึ้นตำรวจเขาก็ต้องจับกุมตัวดำเนินคดีตามขั้นตอนก่อนนะฮะแต่การที่เราจะต่อสู้แล้วชนะไม่ติดคุกศาลยกฟ้องเราต้องพิสูจน์กันในศาล ในการที่เราจะอ้างหลักกฎหมายในการต่อสู้เบื้องต้นมันก็อยู่ในมาตราหกสิบแปดนะฮะผู้ใดจำต้องป้องกันสิทธิที่คิดประทุษร้ายอันละเมิดต่อกฎหมายอันใกล้ไม่เกินเหตุนะฮะมาตราหกสิบเก้าถ้ากระทำภัยเกินสมควรก่อเหตุศาลจะลงโทษน้อยเพียงใดก็ได้นะหรือกรณีเกิดจากความตื่นเต้นตกใจหรือความกลัวศาลจะไม่ลงโทษเลยก็ได้ตรงนี้ก็ต้องถือว่าในการที่เราจะอ้างหลักในการป้องกันตัวนะฮะมันก็ต้องเข้าหลักเข้าเกณฑ์นิดนึง แบบไหนถึงจะเกินเหตุไม่เกินเหตุนะครับโดยปกติศาลท่านก็จะมองอยู่ว่าในพฤติการนะว่าคนร้ายมีการปีนเข้าไปคนร้ายมีอาวุธไหมอาวุธประเภทไหนตัวเราใช้อาวุธอะไรในการต่อสู้และคนร้ายกับตัวเรานะฮะลักษณะร่างกายสูงใหญ่ผิดกันเยอะไหม ซึ่งในกรณีว่าไม้กับไม้นะตรงนี้ศาลก็มองดูว่าเป็นการต่อสู้ที่สมเหตุผลถ้าคนร้ายเข้ามาตีเราเราตีกลับแล้วคนร้ายตายไม่ผิดหรือกรณีว่าคนร้ายมีมีดเราแทงคนร้ายตายก็ไม่มีความผิดถ้าคนร้ายเข้ามาอยู่ใกล้แต่ไม่ใช่ว่าถือมีดเข้ามาอยู่ใกล้ๆเรายิงโป้งตรงนั้นก็เสี่ยงที่จะเป็นการกระทำเกินกว่าเหตุตามมาตราหกสิบเก้าได้แต่ถ้ากรณีว่าคนร้ายเข้ามามีปืนนะฮะเรายิงเลยตรงนี้ถือว่าไม่เกินกว่าเหตุแน่นอนแต่ถ้ากรณีว่าเป็นเวลาค่ำเราไม่รู้ว่าคนร้ายมีอาวุธหรือไม่มีอาวุธเอาละสิตรงนี้ศาลท่านก็วินิจฉัยอยู่นะครับว่าในการที่เราใช้อาวุธยิงคนร้ายตายนะตรงนี้คนร้ายมีลักษณะ เข้ามามืดๆค่ำๆมีลักษณะเหมือนมีอาวุธนะฮะเราจึงยิงปืนไปศาลก็มองว่าไม่เกินกว่าเหตุเพราะไม่จำต้องพิสูจน์นะฮะบ้านเป็นสถานที่ที่เราปลอดภัยและสมควรได้รับการคุ้มครองและมีสิทธิ์ที่จะป้องกันได้ซึ่งฎีกา เจ็ดเก้าสี่ศูนย์ทับห้าหนึ่ง ก็วางไว้นะฮะว่าเป็นเคหสถานสถานที่ปลอดภัยนะฮะไม่จำเป็นต้องหลบหนีไปไหนมีสิทธิ์ที่จะป้องกันนะฮะ หรือดำเนินการใดๆเพื่อป้องกันตัวได้นะศาลท่านก็มองไว้อยู่แต่การที่เราจะใช้สิทธิ์ในการป้องกันมันก็ต้องดูถ้ากรณีว่าผู้ชายนะฮะตัวสูงใหญ่เข้ามาทำร้ายเราเราใช้อาวุธมีดอาวุธปืนตรงนี้ก็ยังถือว่าสมเหตุสมผลอยู่นะฮะแต่ถ้ากรณีเหตุการณ์ยังอยู่ไกลกันตรงนี้ก็ต้องดูว่าการยิงไปเลยนะตรงนี้อาจจะดูเป็นเกินกว่าเหตุ หรือกรณีคนร้ายปีนบ้านด้วยปีนเข้ามานะฮะเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก เราไม่รู้นะฮะว่าคนร้ายมีอาวุธประเภทไหนเรายิงไปนะศาลท่านก็จะมองดูว่าเรามองเห็นไหมแสงสว่างชัดเจนไหมพฤติการเขายังไงการยิงไปโดยที่เราไม่เห็นว่าเขามีอาวุธตรงนี้ศาลก็มองว่าเป็นการป้องกันพอสมควรแก่เหตุเพราะว่าเราไม่รู้เนี่ยว่าเขามีอาวุธอะไรซึ่งในเรื่องนี้ก็มีฎีกากำหนดไว้ด้วยนะครับ อ่าเป็นฎีกาที่ สามแปดหกเก้าทับสองห้าสี่หก นะครับคนตายปีนเข้าไปในบ้านจำเลยตอนกลางคืนโดยไม่ทราบสาเหตุที่ปีนเข้ามาเมื่อจำเลยตื่นมาเห็นย่อมทำให้สำคัญผิดว่าคนตายเป็นคนร้ายและในขณะนั้นจำเลยย่อมไม่อาจรู้ได้ว่าคนตายจะมีอาวุธหรือไม่เพราะในห้องที่เกิดเหตุมืดมากและเป็นเวลากระทันหันหากจำเลยจะรอให้คนร้ายแสดงกิริยาแล้วก็อาจถูกทำร้ายได้การที่จำเลยใช้ปืนยิงไปเพียงหนึ่งนัดคนตายร้องและล้มลงและจำเลยไม่ได้ยิงซ้ำแต่อย่างใดจึงเป็นการป้องกันที่พอสมควรแก่เหตุ เห็นไหมศาลท่านก็มองอยู่ว่าบ้านเป็นสถานที่ปลอดภัยเป็นเคหสถานเรามีสิทธิ์ที่จะหลบนะฮะมีสิทธิ์ที่จะใช้สิทธิ์ในการป้องกันคือไม่จำเป็นต้องหลบหนีไปไหนนะฮะตรงนี้เราก็ต้องมาดูกันนิดนึงนะครับโดยปกติบ้านเราบอกเฮ้ยไม่มีใครมาเรามันได้เปรียบอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าการที่ก่อนตำรวจจะมาถึงน่ะคุณต้องรู้หลักของกฎหมายนิดนึงนะฮะถ้าคนร้ายมีแค่ไม้มีแค่มีดการใช้อาวุธปืนที่หนักกว่ามันต้องอยู่ในระยะที่ใกล้พอสมควร นะฮะเหมือนมีดโดดแทงเราตายได้เราจึงยิงสวนหรือไม้จะฟาดหัวเราอยู่แล้วเรายิงอันนั้นมันถึงจะสมควรแก่เหตุนะฮะหรือกรณีคนตายตัวร่างกายสูงใหญ่จะมารัดคอแล้วถ้าเราจะรอให้รัดตายกันพอดีนะฮะดังนั้นดูเรื่องระยะทางดูเรื่องอาวุธดูเรื่องร่างกายคนร้ายดูเรื่องแสงสว่างในที่เกิดเหตุเป็นหลักด้วยนะฮะถ้าเข้าข่ายตรงนี้เราก็ถือว่ามีสิทธิ์ในการป้องกันได้โดยชอบด้วยกฎหมาย